สวัสดีครับ ขอสวัสดีผู้ชมที่ชมรับชมทาง ช่องเกษตรคืนถิ่นทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกระผม นะครับคุณครูบีเจ้าเดิมก็จะมารีวิวนะครับ พาชมสวน นะครับ เกษตรพอเพียงหลังจากทำโคกหนองนานะครับทำโคกหนองนาทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียงมาระยะเวลาปีนี้ปีที่สองนะครับ ก็ไปดูว่าความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ ที่ทำไว้เพื่อรอวันเกษียณนะครับ ถ้าหากเกษียณแล้วจะไม่มีแรงนะครับ นี่คือหลักการคิดของผมว่าตอนนี้ที่สวนของผมนะครับ ก็คือที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ ที่มองให้เห็นด้านหลังเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อันนี้คลิปนี้ก็จะพูดยาวหน่อยนะครับ ก็ขอให้รับชมรับฟังเลยครับ อ่าเริ่มต้นนะครับ ก็จะขอบรรยายไปด้วยนะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้ หน้าแปลงของผมก็คือเรื่องของน้ำครับ โดยหลักการแล้วเนี่ย การทำการเกษตรนะครับสำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ ก็คือน้ำครับ เรามีที่ดินแล้วเราก็ต้องมีการจัดการน้ำซึ่ง แต่ก่อนก็เป็นปั๊มชักครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ซับเมิร์ส รุ่นราคาประหยัดนะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ ใช้ในการเติมแปลงนา นะครับ มาพาเข้าไปในสวนครับ ตอนนี้ผลิตผลนะครับ เริ่ม งอกเงยแล้วครับ น้ำก็มีอยู่เต็มสระครับด้านหลังก่อนจะไปดูน้ำนะครับ ก็นี่พามาดูครับ อันนี้คือเบี้ยนะครับ เบี้ยไม้พยุง ที่เพาะไว้ เอามารวมกันก็อาจจะเป็นปีหน้านะครับ ถึงจะลงดินเพราะว่า อ่าปีนี้ต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าเอาลงไปแล้วกลัวจะไม่รอดนะครับ ก็มีที่ทำไว้นะครับ อันนี้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าข้อผิดพลาดในการใส่ปุ๋ย ก็ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้คือชุดที่สองนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ส่วนตรงนี้ก็คือใส่ปุ๋ยเคมีครับ มันก็เลย ตายนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็มีต้นยางนา เพาะไว้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้นนะครับ ต้นยางนาที่อยู่ตรงนี้ มีต้นมะขามด้วยครับ ในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของที่พักนะครับ อ่า ผลิตผลอีกอันนึงที่งอกเงยของขึ้นมานะครับ ประสบความสำเร็จของสวนเรานะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เห็ดขอน นี่ครับ เห็ดขอนครับ เห็ดขอนมะม่วงนะครับ เห็ดขอนมะม่วงนะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือน้องชายมาทำนะครับ เอาเชื้อเห็ด เอาสว่านเจาะรูสำลีอุดไว้นะครับ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับ ก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ บอกว่าเอาไป อ่าทำป่นเห็ดนะครับ อร่อยมากว่างั้น นะครับ ส่วน ที่อื่นๆนะครับ ก็มีต้นไม้นานาชนิด พวกนะครับขนุนมะค่าโมง อยากจะพามาดูครับน้ำตอนแดด ตะวันตอนนี้นะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้พลิกแผงกลับมานะครับ ว่า เบลเบล ไปพลิกแผงโซลาร์เซลล์นั่นเลยนะ อืมครับ ให้ดูครับน้ำ น้ำบาดาลนะครับ ซึ่งเติม เติมสระนะครับ ก็ยังเต็มอยู่ตลอดเวลา นี่ครับ ตอนนี้น้ำล้น ออกจากสระแล้วครับ นู่นน้องเอาอาหารให้ปลาแล้วครับ น้ำล้นออกจากตลิ่งสระมานะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ยังไม่ เอาน้ำออกนะครับ เนื่องจากว่าอยากจะให้ เป็นที่อาศัยนะครับ ที่อยู่กินของลูกปลานิลนะครับ ลูกปลานิลจะชอบน้ำตื้น เราก็เลยยังไม่เอาน้ำออกแล้วก็เติมน้ำเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ปลานิล อ่าได้กินอาหารเต็มที่ก่อนนะครับ อ่าในส่วนตรงนี้ครับ แต่ก่อนเคยเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ อ่าเป็นกระชังเลี้ยงกุ้งฝอย กับหอยขมนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับ ก็เอากุ้งฝอยขึ้นมาเลาะ ได้อ่าประกอบอาหารรับประทานแล้วครับ แล้วก็หอยขมก็แพร่พันธุ์อยู่ในนี้เยอะนะครับ แต่ทีนี้คือน้ำมันท่วมครับ กุ้งก็เอาขึ้นมาแล้วก็ไม่ทราบว่าเหลือหรือไม่ก็ แต่ก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะครับ ให้ฝนมันลดกว่านี้ก่อน แล้วก็หอยขมก็ยังอยู่ในนี้ครับเลี้ยงอยู่ นี่จะสังเกตว่าเดินตอนนี้คือ ผมใส่รองเท้าบูทนะครับ ใส่รองเท้าบูทนี่ สูงขนาดนี้เลยนะครับ ก็ต้องเดินระวังครับ ถ้าเดินไม่ระวังนี่ตกอย่างเดียวเลย มุมนี้ครับ มุมพักผ่อนหย่อนใจของผม ปรากฏว่าน้ำท่วมหมดแล้วครับ มุมนี้ทุกทีจะต้องเป็นมุมที่จะมานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนที่มาสวนเนี่ยจะมานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้ใต้ต้นกฐินนรงค์นะครับ จะปกคลุมฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นประดู่ต้น อ่าส่วนใหญ่จะเป็นต้นประดู่นะครับ แต่ก็คือตอนนี้มัน ไม่สามารถที่จะนั่งเล่นได้แล้วครับ นี่ครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูครับ อืม นี่ครับ นี่ ไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คืออยู่กลางสระแล้วนะครับ เนี่ย ลงมาในสระแล้วแต่คือเคยทำเป็นท่าน้ำไว้ตรงนี้นะครับ เคยทำเป็นท่าน้ำไว้ปรากฏว่า น้ำท่วมแล้วครับ อืม ข้างในนี้ก็มีปลาเยอะแยะครับ อืม ตอนนี้ถ้าถามว่าเกษตรพอเพียงในสวนผมเนี่ยผมว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ เริ่มที่จะ มีพืชผลทางการเกษตรสามารถจำหน่ายได้แล้ว แล้วก็มีเริ่มมีการเลี้ยงสัตว์เข้ามาแล้ว หรือแม้กระทั่งพืชผลการเกษตรอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไปพาไปดูนะครับว่า พืชผลทางการเกษตรของผมตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพาไปดูสัตว์เลี้ยงครับ ตอนนี้มีกุ้งผ่านไปแล้วนะครับ กุ้งกับหอย เลี้ยงไปแล้ว อ่าทีนี้ไปดูครับ สัตว์เศรษฐกิจ อีกอย่างหนึ่งที่ นำเข้ามาในฟาร์มของผมนะครับ เพื่อที่จะ ทดลองเลี้ยงรวมถึง อ่า จะเป็นตัวที่จะ เป็น อ่าเขาเรียกว่าไงรายได้นะครับ หวังกับรายได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือทำการเกษตรพอเพียงเราอยู่ตัวแล้วนะครับ มีการแจกจ่ายมีการให้คนอื่นแล้ว เดี๋ยวต่อไป นี่ครับ อืม พามาดูโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงที่จะเป็นสัตว์ เศรษฐกิจรูปแบบใหม่นะครับ ก็กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด อย่างแรกที่เลี้ยงครับ อยู่นี่ครับ แพะครับ แพะที่เลี้ยงตอนนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับ หลายสายพันธุ์อย่าง ไอตัวที่อยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ พันธุ์พื้นเมือง ผสมกับแองโกลูเบียนนะครับนู่นก็เป็นพ่อพันธุ์ก็เป็นแองโกนะครับ เราเพิ่งได้มาวันนี้เลยครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ แปดนี่นะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้ลูกมาด้วยสองตัวนะครับ ส่วนตัว คอแดงนี้เป็นพันธุ์บอนะครับ เป็นพันธุ์ที่เน้นเนื้อนะครับ แม่ลูกพันธุ์บอ ส่วนอีกสามตัวนี้เป็นลูกแฝดสามนะครับ อืม อืม นี่ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นพันธุ์บอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นแองโกโนเบียนนะครับ ก็ถือว่า อนาคตนะครับ ก็จะขยายให้มัน เยอะกว่านี้นะครับ ให้มี อ่า สัตว์พวกนี้นะครับ ให้มี แพะสายพันธุ์ต่างๆนะครับ รวมๆกันอยู่ แล้วก็คิดว่าจะเป็นเศรษฐกิจแล้วก็จะเป็นรายได้หลักของฟาร์มนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อาหารนะครับ อาหารของเราก็คือต้นกระถินนะครับ ซึ่งเกิดอยู่ทั่วไปรวมถึงหญ้าที่อยู่ในอ่าสวนเกษตรของเรา เนื่องจากสวนเกษตรของเราเนี่ยไม่ ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงอยู่แล้วนะครับ เพราะเรากินเองอยู่แล้ว ดังนั้นหญ้าที่เอามาให้แพะเนี่ยจึงเชื่อมั่นได้ว่าไม่มียาฆ่าแมลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกำจัดวัชพืช ไปในตัวนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่สิบเอ็ดตัวนะครับเพิ่งเลี้ยงได้เดือนเดือนกว่าๆแล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อๆไปนะครับ อันนี้คือส่วนของแพะนะครับ อ่าส่วนต่อไปนะครับ เพิ่งทำโรงเรือนวันนี้นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เหลือต้องเอาตาข่าย ตาข่ายอ่า ตาข่ายไนล่อนอย่างเงี้ยนะครับเอามาติดด้านบนอีกอันนี้คือป้องกัน ให้ไม่ให้ไก่บินออกนะครับอันนี้จะเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับไก่บ้านนี่แหละครับเพื่อที่จะ เอาไว้มีอ่ารวมทั้งให้เป็นเป็นไก่ชนด้วยหรือแม้กระทั่งให้เป็น ไก่ที่สำหรับอุปโภคบริโภคนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับอันนี้คือป้องกันสุนัขนะครับป้องกันสุนัขป้องกันศัตรูของไก่ศัตรูตามธรรมชาติของไก่แต่ข้างบนก็คือใส่เป็นตะข่ายเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนในการสร้างส่วนข้างบน นะครับข้างบนก็ใช้ไวนิลนะครับที่มันเหลือตามงานต่างๆนะครับ งานต่างๆบางทีมันก็ผุแล้วหรือว่าไปขอซื้ออย่างเช่นโรงเรียนมีกิจกรรมที่เขาทำไวนิลแล้วไม่ อ่ามันหมดนะครับคือมันไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็ไปขอซื้อมาแล้วก็มาทำเป็นหลังคาแบบชั่วคราวก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ทำตามงบนะครับงบน้อย นี่ก็ คิดไว้ครับก็คือทำไว้ใกล้ๆจอมปลวกนะครับถึงเวลาเราก็แค่เจาะนะครับเจาะรู จอมปลวกแล้วมีปลวกขึ้นมาไก่ก็สามารถจะเป็นบุฟเฟ่ให้อาหารไก่นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็ล้อมไว้แล้ว อ่ะ มาส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นเล้าเป็ด นะครับเล้าเป็ดก็ทำง่ายๆครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ลองทดลองเลี้ยงอยู่ครับว่า อ่า ให้เป็ดให้นอนอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วก็พอนอนเสร็จก็ไล่เข้ามาลงมาลงมาในแปลงนานะครับ แปลงนาตรงนี้ตรงนี้ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือให้ เป็นที่เลี้ยงกบ แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับปัญหาสำคัญก็คือ ศัตรูของกบนะครับศัตรูโดยธรรมชาตินั่นก็คือนกครับ เราเอาปล่อยกบลงไปตรงนี้เยอะแต่ว่าปรากฏว่านก กินหมดเลยครับ เราไม่สามารถเฝ้าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเกษตรกรท่านไหนที่ต้องการจะเลี้ยงกบก็นี่คืออีกหนึ่งปัญหานะครับที่เราจะต้องจัดการแก้นะครับดังนั้นเราก็เลยประยุกต์ครับ ประยุกต์ก็คือเอาซื้อเป็ดมาแล้วก็ปล่อยเป็ดเลี้ยงเลยนะครับ ให้เป็ดกาบเลี้ยงเป็ดก็จะได้เล่นน้ำแล้วก็หาอาหารกินอยู่ตรงนี้แหละครับ มาในส่วนถัดไปนะครับสัตว์เลี้ยง อย่างสุดท้ายที่มีอยู่ในฟาร์มของเรานะครับ มีฟาร์มที่ผ่านมาก็มีกุ้งหอยปลานะครับอ่ะลืมลืมครับลืมปลาตรงนี้เป็นบ่อปลานะครับ นี่บ่อปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียนนะครับสองบ่ออยู่ข้างหลังถัดกันด้วยก็ใช้วิธีการดันคันนาตื้นๆนะครับ น่าจะ อ่าลึกประมาณ สี่สิบเซนติเมตรแค่นี้แหละครับน้ำแต่ก็มีปลาอยู่ในนี้นะครับปล่อยปลาไปอย่างละพันกว่าตัวนะครับ แล้วก็มีสระอยู่ฝั่งนู้นนะครับเลี้ยงปลาส่วนบ่อนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเอาได้เอาสแลนออกนะครับ ส่วนบ่อนี้ที่เห็นอยู่นี้คือเป็น บ่อกุ้งนะครับอ้อขออภัยครับ เป็นบ่อปูนะครับเป็นฟาร์มปูที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับ อาหารการกินที่พวกเราเตรียมให้นะครับแต่ก่อนเนี่ยหว่านอาหารให้นะครับเขาก็ได้กินแต่ทุกวันนี้เนี่ยก็คือปล่อยธรรมชาติแล้วครับเพราะว่าเขามีพืชธรรมชาติที่เราปลูกไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นหญ้ารวมถึงผักบุ้งนะครับ ที่ปลูกไว้ให้รวมถึงได้เอาผักตบชวานะครับ มาปล่อยไว้นะครับ ซึ่งลูกกุ้งที่อนุบาลมาแล้วนะครับเราเอามาปล่อยปุ๊บลูกกุ้งก็จะได้ มีที่ซ่อนในผักตบชวา อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นๆนะครับก็เอาผ้าดำ นะครับผ้าเป็นที่ผ้าอ่าเป็นผ้าปูบ่อนี่แหละครับแล้วก็ตัดแล้วก็ ด้านข้างนะครับปิดด้านข้างเพื่อที่จะไม่ให้ออกนะครับ นี่คือของปูนะครับกุ้งหอยปูปลา มีครบนะครับที่ฟาร์มนี้ อ่าส่วนอื่นๆนะครับ พืชผลทางการเกษตร ก็ต้องบอกว่าเนี่ยคันนาเราทำเป็นคันใหญ่ๆตรงเนี้ยเนี่ยก็เพื่อที่จะปลูกพืชต่างๆนะครับเดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็จะขยายต้นกล้วยต้นมะม่วงนะครับมาแล้วก็มีจะมีต้นไม้ที่เพาะไว้นะครับต้น ยางนาอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ มามาดูครับ นี่ กล้วย ผลิตผลนะครับ ที่มีอยู่ในสวนตอนนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นพืชผักนะครับแล้วก็จะเป็นกล้วย นะครับกล้วยแล้วก็นี่ครับ มีคนมาจองอยู่ตลอดครับกล้วย ไม่ค่อยจะเหลือครับแต่ใบเนี่ยยังยังขายใบไม่ได้ครับคือมันเป็นที่โล่งแจ้งไม่มีกำบังลมธรรมชาติดังนั้นลมก็ตีครับทำให้กล้วยเนี่ยใบกล้วยแตกมันก็เลยขายใบยังไม่ได้นะครับ แต่เราก็ได้ผลิตผลอื่นๆครับอย่างเช่น นี่ครับ ขายหวีขายหวีนะครับ ในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านมาจองแล้วครับสั่งจองเรียบร้อยเลยว่า อ่าถ้ามีให้มาขายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กินไม่ทันกินไม่ทันเราก็เอาไปขายนะครับส่วนหน่อกล้วยตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ขยายนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อ ธรรมชาติของเรานะครับ นี่ตามคัน ตามคันบ่อนะครับตามคันนาที่เราดันสูงๆเนี่ยเราก็ปลูก ขิงข่าตะไคร้นะครับ มีครบนะครับอยู่ที่สวน อืม ส่วนนี้เป็นระบบน้ำ นะครับ ซึ่งอันนี้น้ำเนี่ยเราจะใช้ลดทั่วทั้งแปลงนะครับใช้วิธีการปิดเปิดวาล์วน้ำเพื่อที่จะให้ไปส่วนต่างๆนะครับเนื่องจากว่า อ่ามอเตอร์ กับปั๊มนะครับ เรามีอยู่แค่ตัวเดียวซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ มอเตอร์กับปั๊มของเราเนี่ยอยู่ตรงนู้นเนี่ยก็คือมีหน้าที่ดูดจากสระนะครับ คือเราเอา submerse ดูดลงสระ แล้วก็พักน้ำไว้ที่สระแล้วเราก็เอาปั๊มชักดูดจากสระนะครับ เพื่อที่จะไปรดแปลงเกษตรต่างๆนะครับ ดังนั้นอยู่ที่นี่ อ่าน้ำไม่มีหมดนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำใต้ดินดูดขึ้นมาทุกวันนะครับ ถ้ามีแดดเราก็ได้ดูดออกมานะครับ อันนี้ต้นกล้วยนี่ครับ กล้วยของเรา ก็เริ่มผลิดอกออกผลแล้วครับ หลังจากปีแรกทำก็ เหน็ดเหนื่อย <laughs> อ่ะนี่คือ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เนี่ยอนาคตเดี๋ยวก็จะส่งครับ มีเพื่อนที่เขารับตะไคร้อยู่แล้วนะครับ อืม อ่า นี่นะครับ ชมกล้วย นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ อันนี้คือปลานิลนะครับ เขาเห็นคนเดินนะครับ เห็นคนเดินคิดว่าจะมาให้อาหารครับ ก็เลย ได้ยินเสียงคนนี่ครับปลาก็เริ่มมีปฏิกิริยามารออาหารนะครับ อืม อ่าพาชมสวนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตรงที่เนินอีกนะครับ นี่ต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับ อืม ยังไม่โต อันนี้ก็คือต้นพยุงนะครับ ยังไม่โตมาก แต่ว่าก็ สมบูรณ์นะครับ ด้านข้างหน้าใส่ แล้วก็มีถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับต้นสัก ถามว่าใหญ่แค่ไหน อ่า ดูใบนะครับ ความสมบูรณ์ของใบเดี๋ยวจะ ขออนุญาตใช้ขาตั้งกล้องตั้งไว้แล้วก็ จะไปยืนให้ดู นะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ดูใบนะครับ ความสมบูรณ์ อันนี้คือมีแมงแมงมากินนะครับ แต่ว่าก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับนี่ต้นสัก อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือขยายกล้วยใหม่นะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นทางเดินนะครับ มีต้นสักมีมะละกอนะครับ อันนี้ก็เตรียม ออกผลแล้ว นะครับ มะละกอมีถั่วฝักยาวปลูกปนๆกันไปครับอย่างเงี้ย เครือถั่วฝักยาวก็ขึ้นกับมะละกอไปอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วก็มีตะไคร้ที่ปลูกไว้นะครับ อืม ถามว่าจะไปขายที่ไหนหมดนะครับ มี มีที่รองรับครับ เพื่อน อ่ารู้สึกจะทำ ตะไคร้ตากแห้งแล้วก็ส่งโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปขายในส่วนนั้นได้นะครับ ถ้าเรามีเยอะๆ เพราะว่าน้ำทรัพยากรน้ำเรามีครับ เราบริหารจัดการน้ำได้ แล้วก็ปลูกพืชปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ตลอดนะครับ นี่ครับต้นสัก อีกหนึ่งต้นนะครับ อายุสองปีครับ ต้นสักนี้อายุสองปีนะครับ นี่ถ้าเทียบ เทียบกับผมนะครับ ใบ ใบสักใหญ่มากนะครับ อ่า อันนี้ในส่วนของ พืชไร่นะครับ ก็ยังมีนู่นนี่ครับ ปลูกตะไคร้ตามริมต่างๆนะครับ นี่ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอีกนะครับ พืชสวนอีก ผู้ที่พูดมาเนี่ย คือความสุขทั้งนั้นครับ อืม ใครจะว่าบ้าก็ อาจจะบ้าก็ได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขนะครับ กับการที่ได้กลับมาเห็นนะครับว่า พืชผลทางการเกษตร ไอสิ่งที่เราลงทุนนะครับ มันอยู่ตัวเราได้แบ่งปันนะครับ เราปลูกพืชปลูกผักเราได้ขายนะครับ ส่วนตรงนี้อ้อย นะครับ อ้อยตรงนี้เป็นอ้อยอ่าคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบ ซึ่งก็ความสมบูรณ์ของลำ นี่ครับ ความสมบูรณ์ของลำ ใหญ่มากครับ ลำใหญ่มาก ก็อันนี้จะเอาเป็นพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ซื้อมาปลูกแต่ปลูกผิดวิธีนะครับทำให้ สูญเสียไปเยอะแต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ซื้อพันธุ์มาสองร้อยปลูกติดประมาณสิบกว่าต้นแค่นั้นนะครับ เพราะว่า เราปลูกผิดวิธีเองนะครับ แต่ก็ถือว่า ได้ตอบแทนมาดีนะครับ อย่างตัวนี้คือท่อนพันหนึ่งท่อนนะครับ ท่อนพันหนึ่งท่อน ที่ปลูก แต่พอ เวลาปลูกแล้วเราใส่ปุ๋ย อ่า ปุ๋ยคอกนะครับ ได้ให้อุดมสมบูรณ์เสร็จแล้วเขาจะแตกกอออกมาเนี่ย ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เลยนะครับ บางกอที่อุดมสมบูรณ์นี่อาจจะถึงห้าสิบเลยนะครับ นี่ก็เป็นสปริงเกอร์ที่ใช้รดน้ำนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็น พริก นะครับ พริกตรงนี้พืชผลในส่วนของพริกนี่รู้สึกจะ มีปัญหาหลายอย่างนะครับ มีโรคมีอะไรต่างๆหลายอย่าง แต่มันก็สามารถใช้กินในครัวเรือนได้ครับ ขายตามบ้านขายถูกๆนะครับ เป็นพริกปลอดสารพิษไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแค่การรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแค่นั้นนะครับ นี่ในส่วนตรงนี้รายได้ส่วนหนึ่ง มาจากตรงนี้ครับ รายได้ที่อ่าขายให้เกษตรกรต่างๆ ตรงนี้เลยครับ ก็คือไอ้ใบกะเพรานี่แหละครับ เขียวสด นะครับ ใบกะเพราปลอดสารพิษครับ ใส่แค่ปุ๋ยคอก ตรงนี้จะเป็นสวนผสมผสานที่ปลอดสารพิษอยู่แล้วครับ อืม แล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นคันนาฝั่งนู้นก็ต้นยางนากำลังจะเติบโตนะครับ มีต้นยางนาต้นพยุงต้นตะเคียนนะครับ นู่นต้นพยุงต้น ใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะขยายกล้วยออกมาอีกนะครับ ให้กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง อันนี้ผัก ผักแพรวนะครับ ผักแพรว กินกับ อ่าเมี่ยงกินกับลาบนะครับ อันนี้ก็เป็นข่านะครับข่าหัวลิง ตรงนี้ก็เป็นเนินพริกอันนี้คือผัก อ่า แมงลักนะครับ ใบแมงลักแต่เริ่มแก่แล้วครับ เริ่มแก่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ก็คือปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่ข้างในก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงส่วนต่างๆแล้วก็มีผักต่างๆนี่ก็เป็นผักชยา นะครับกินได้ตลอดปีนะครับผักแทนคะน้าได้เลย นะครับ เนี่ย อ้าวไปแล้วครับเสียงกบอืม คือตอนนี้ความรู้สึกของผมตอนนี้นะครับผมก็อยากจะบอก เลยนะครับว่า ผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จ แล้วนะในส่วนของความพอเพียงนะครับ ก็คือตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะ เริ่มประสบความสำเร็จแล้วครับมีพืชผลกินอย่างเนี้ย ผัก ใบแมงลักอะไรต่างๆพวกนี้เรามีเราสามารถที่จะกินได้เราสามารถที่จะปลูกผัก ในแปลงตรงนี้ได้ นะครับกินเองเรามีกล้วยได้กินได้ขายนะครับเหลือก็แบ่งปัน ให้กับคนอื่นนะครับมีภูมิคุ้มกัน มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ อ่าแต่ทีนี้ความพอเพียงนะครับสำหรับผม ในนิยามของผมนะครับผมก็คิดว่าผมจะทำตามกำลังของตัวเองนะครับเรามีกำลังที่จะทำอีก เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างต้นไม้มันก็จะโตไปเรื่อยๆเราก็ต้องเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับดังนั้น หลังจากที่เราพอเพียงแล้วนะครับเรามีภูมิคุ้มกันของตนเองแล้วต่อไปผมก็จะ ทำการ ให้ตัวเองเจริญเติบโตนะครับซึ่ง หลักๆที่วางแผนไว้กับน้องชายนะครับที่ทำด้วยกันก็คือจะเน้นไปที่การทำปศุสัตว์นะครับ เพราะตอนนี้เรามีพืชผลทางการเกษตรที่เป็นพืชนะครับแล้วก็มีวัชพืช ที่มันขึ้นมากับพืชนั่นก็คือหญ้านะครับ ถ้าจะเลี้ยงวัวตอนนี้ก็ไม่ไหวเพราะว่าวัวราคาแพงมากนะครับเราก็เลยอาศัยว่าเราเข้าถึงแพะได้ครับ เราก็เลยใช้แพะดังนั้นหญ้าของพวกเราเนี่ยจะยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็เราจะเก็บไว้เกี่ยวให้แพะนะครับ ซึ่งนนนะครับ อ่านี่อย่างนี้ก็เป็นแก้วมังกรผลไม้ตามฤดูกาลต้นมะม่วงต่างๆนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พูดยาวหน่อยนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนี่คือความสุขของโคกหนองนาของผมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับติดตามกันไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ